ราศีที่มีเกณฑ์มีโชคในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 อยากรู้หรือเปล่าว่าราศีที่มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภในช่วง 1 กรกฎาคม 64 นั้น จะเป็นราศีของคุณหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเห็นโพสต์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่กดติดตามเห็นโพสต์ก่อน อาจจะไม่เห็นโพสต์นะครับ เพราะนั้นฝากกดติดตามฝากกดเห็นโพสต์ก่อนตรงนี้ด้วย และที่สำคัญครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูนะครับ กด 1 แชร์ขอให้รวยครับ กด 2 แชร์ขอให้เป็นเศรษฐี ใครกด 3 แชร์ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมาก ๆ เลยนะครับ หลายท่านก็สอบถามมาว่าหมอกฤษณ์ราศีไหนที่จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคบ้าง เอาล่ะวันนี้ผมมาเจาะลึกให้ 4 ราศีที่มีโอกาสสูงมาก ๆ ที่จะมีโชคลาภแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคครับ ราศีแรกได้แก่ราศีสิงห์มีดาวพฤหัสเล็งอยู่ในช่วงนี้ ดาวพฤหัสบดีเองนั้นหมายถึงผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นครับให้คุณขอเลขจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของพ่อแม่ อายุของพ่อแม่คุณ หรือว่าจะเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนของบิดามารดาคุณก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่คุณนับถือเหมือนพ่อแม่ตรงนี้ก็จะนำโชคให้นะครับ อีกราศีหนึ่งก็คือราศีกุมนะครับ ราศีกุมก็มีเกณฑ์มีโชคในแบบเดียวกับราศีสิงห์เลยนะครับ เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆ เราไป 2 ราศีแล้วนะ คือสิงห์และก็กุมนะครับ ต่อมานะครับ ราศีที่ 3 และที่ 4 ก็คือราศีกันและราศีมีนครับ ราศีกันมีดาวเกตทับ ส่วนราศีมีนก็จะมีดาวจันทร์ทับในช่วงวันที่ลอตเตอรี่ออกพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า มีเกณฑ์ที่จะมีโชคเกี่ยวพันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อาจจะฝันแม่นหรือจุดธูปก็จะปรากฏเลขขึ้น เรียกได้ว่า 4 ราศีนี้มีโอกาสมากๆเลย เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสิงห์กุมกันมีน 4 ราศีนี้มีเกณฑ์มีโชคในช่วงนี้ครับ ฝากกด1แชร์กราบขอบพระคุณมากนะครับ กด 2 แชร์ขอให้รวย กด 3 แชร์ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อุดหนุนนาฬิกาkritconfirmของผมด้วยนะครับ ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกาkritconfirm Billionaire Watch IF 999 นะครับ ต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับ ดีนอกและก็ดีในครับ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกา แล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า 10 ปีของผมครับ การออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับ เป็นสี rose gold นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ท่านจะเห็นหมุดนะฮะ จะเป็นรูปดาว 10 ดวง ก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทาง จะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับ เพราะว่ามาจากตำแหน่ง 10 ทิศเลยครับ ตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับ ยังมีกังหันแชร์กงหมิว มันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับ หมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับ แล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับ ข้างในนะฮะท่านดูโครงครับ จะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับ แมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้ว สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้ว เมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับ ที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้าน และพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่า ดีนอกดีในครับ ทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะกระนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียว ผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับ ราคาเรือนละ 9,999 บาทครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ